ซิทคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ ตอน GLO ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
เฮ้ย ไอเลียงเบอร์
ครับผม
นี่แกมันสุดยอดสมเป็นมือหนึ่งมือขวาของฉันจริงๆ นี่เป็นโครงการอันแรกของฉันเลยนะ
ครับ
ที่ทำหมู่บ้านสีเขียว เพราะฉะนั้นแกต้องทำให้ดีๆนะ
ไม่ต้องห่วงครับถ้าเสียวาวุ่นไอผมก็เท่ซะด้วยเท่ซะด้วยบอกเลยครับเสียไอฉากนี้นะไปเอามาจากข้างหลังรีไซเคิลมาใหม่ครับมาทาสีต้นไม้ต่างๆที่วางประดับฉากอยู่นี้
เฉียบ จ้ะ
เอาไปปลูกต่อได้ด้วย
แกนี่มันเฉียบเฉียบ
อยู่แล้ว
เฮ้ย
อะไรครับ
และไอ้เรื่องประกวดชุดรีไซเคิลเนี่ยมีคนมาสมัครเยอะไหม
นี่แน่นี่แน่
บ้าไปแล้วสมัครตั้ง300 คนเลยเหรอ
สามคนท้วนสามคนท้วน
ดีดี
แต่ว่าไม่ต้องห่วงเสีย
อุ๊ย
มาแบบเต็มๆสวยๆทุกคน
และรางวัลที่ฉันจะจัดให้กับผู้ชนะก็คือ บ้านที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประเมินค่าไม่ได้
โอ้เสียผมสมัครประกวดด้วยได้ไหมอะชุดรีไซเคิลอะ
ไม่ได้
โถเสียเราสนิทกัน
เพราะฉันจะสมัครเองสมัครเองด้วย
ไม่ได้เสียเป็นคนแจกรางวัลเสียสมัครไม่ได้
แกก็ต้องเป็นผู้ช่วยฉันฉันอยากจะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยนะร่วมมือร่วมใจกันทำโครงการที่ฉันคิดนี่แหละ
เสียขอโทษทีเดี๋ยวผมไปดูเครื่องปั่นไฟแป๊บหนึ่งครับเพื่อจะได้ทุกอย่างอลังการ
ดีมาก
และขณะนี้ครับชาวบ้านผู้ทรงเกียรติทุกท่านผู้เข้าประกวดชุดรีไซเคิลพร้อมแล้วคนแรกขวัญใจหมู่บ้านของเราน้องลาเต
เย้
้
วู้ ไอ้ ยอดนะ นี่ โอ้ย แจ่มมากเลย
ชุดสวยด้วยเสีย
โอ้ยแกแอบมองฉันด้วยเว้ยไม่หัวโขกไม่ไม่หัวโขกไม่นะ
ไม่มีครับ
สวัสดีค่ะ ชุดของลาเต้ ชุดนี้มีชื่อว่า The Princess of the Plastic Bag ค่ะ
อยากถามว่าตบมือเพื่อ
ชุดนี้นะคะ ลาเต้นะคะ ไปซื้อถุงพลาสติกค่ะ มาทำชุดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย ไม่จริงนะคะ ไม่ใช่เลยค่ะ ไปเอาถุงพลาสติกที่เหลือใช้มาทำชุดค่ะ อย่าลืมให้คะแนนลาเต้ด้วยนะคะ ลาเต้เบอร์1นะคะ ว้าวุ่นไปหมดเลยค่ะ
ว้าวุ่นอีกแล้ว หนักแล้วหนักแล้วบอกเลยหมู่บ้านเราหนักแล้ว
สวัสดีค่ะ
นั่นไง
บอลลูนธีรพัฒนาหมายเลข2วันนี้ชุดที่บอลลูนใส่มาสามารถเอากลับไปใช้ใส่ของได้อีกค่ะได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดสำเพ็งเพราะว่าบอลลูนได้ไปซื้อ เอามาจากป้าแมวที่เก็บของค่ะ
ป้าแมว
อย่าลืมฝากเชียร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
1กับ2มาแรงเสียไอ้3นี่กดดันแน่เลยอ่ะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เชิบโอ้ หล่อลื่นหล่อลื่นครับ
ได้ว่ะได้ว่ะได้ นี่เช้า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 มันดูตึงๆดูตึงๆ
สวัสดีครับผมยกล้อหมายเลข3คนจะหล่อใส่อะไรมันก็หล่อวันนี้ครับมาพร้อมกับชุดสลากรีไซเคิล
ชอบ
ทุกงวดที่ผมพลาดหวังผมเปลี่ยนมันเป็นแฟชั่นชุดนี้ เยียวยาหัวใจตัวเองครับและที่สำคัญนะครับสลากทุกใบได้รับเครื่องหมาย Green Industry ชุดนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงพิมพ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ
โรงพิมพ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ 4 Green Culture จากกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดเกณฑ์อุตสาหกรรมสีเขียวขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมยึดมั่นในการประกอบกิจการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งแนวทางนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสู่การเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวทั้ง 5 ระดับได้แก่ความมุ่งมั่นสีเขียว ปฏิบัติการสีเขียว ระบบสีเขียว วัฒนธรรมสีเขียว และเครือข่ายสีเขียว โดยสำหรับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ 4 Green Culture นั้น ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับการรับรองอย่างต่อเนื่องมาจากระดับที่ 3 ในปีที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ทุกคนในองค์กรให้ความร่วมมือร่วมใจดำเนินงานอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในทุกๆด้านของการประกอบกิจการ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร และจากนี้ไป สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะจัดพิมพ์ตราสัญลักษณ์การรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว Green Industry ระดับที่ 4 บนใบสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อสร้างการรับรู้ และให้ผู้บริโภคได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และบริการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีวัฒนธรรมองค์กรในการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า รวมไปถึงโครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์ โครงการบริหารจัดการขยะภายในองค์กร สวนส่งเสริมสุขภาพ GLO Park ที่เปรียบเสมือนปอดแห่งใหม่ของชาวนนทบุรีอีกด้วยค่ะ
และต่อจากเวลานี้ไป ผลการประกวดชุดรีไซเคิลรางวัลชนะเลิศในการประกวดชุดรีไซเคิลในปีนี้ ผู้ที่ชนะก็คือ ผู้ประกวดหมายเลข 3 ยกล้อ กราบเรียนเชิญประธานผู้จัดงานกล่าวครับ
เชิญครับเสี่ย ผมดีใจอ่ะ
ไอ้เบอร์
ครับผม
ไม่บังไม่บัง
ผมเอาออกเลยนะครับ
สิ่งที่ฉันเนี่ยนะตั้งใจทำโครงการหมู่บ้านสีเขียวเนี่ย เพื่อให้ทุกคนในหมู่บ้านอ่ะเอาใจใส่สิ่งแวดล้อมมันจะตอบโจทย์โครงการของฉันอ่ะเอารางวัลออกมา
มาแล้วครับเสี่ยครับ รางวัลครับ
รางวัลที่บอกว่าบ้านประเมินมูลค่าไม่ได้
ก็นี่ไงบ้าน
ยังไง
นี่คือกระปุกออมเงิน มันประเมินค่าไม่ได้เพราะว่ามันแล้วแต่ตัวเองว่าจะใส่ลงไปเท่าไหร่ ใส่เยอะก็ได้เยอะ ใส่น้อย แกก็ได้น้อย ได้น้อย เข้าใจไหม
ตลกตรงไหนเนี่ยเสีย
เสีย
นี่ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ฉัน
ทำไมอ่ะ
เสียทำกับพวกฉันอย่างนี้ได้ยังไง
อุตส่าห์ทำชุดตั้งใจทำชุดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะเสี่ย
เรามาจับเสียเนี่ย รีไซเคิลทำปุ๋ยใส่ต้นดาวเรืองของเสียไปเลยดีกว่าเอาเลยเอาเสีย
เสียหนีแล้ว
ติดตามชมความสนุกสนานของซิทคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ครั้งต่อไป ในการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เปิดจอรอเลยนะคะ